6 กันยายนนี้เจอกันแน่นอนนะฮะสำหรับลมพัดผ่านดาวครับโอ้โหเป็นละครโรแมนติกที่หลายคนรอคอยพี่เจี๊ยบและทีเซอร์ออกมาแล้วนี่ตัวนี้เลย
โอ้ ย ค่ะ พี่อ้ำน่ารักมากเลยอ่ะ
นะครับให้เลือกระหว่างพี่ติ๊กเจษฎาพรและคุณเข้มหัสวีร์พี่เจี๊ยบเลือกใคร
เฮ้ยเลือกไม่ได้จริงพี่เลือกนิวได้ไหม
อุ๊ยอย่าเลยอย่าเลยนะฮะเพราะนิวไม่อยู่ใน choice
เราไม่สามารถหาเหตุผลได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เอางี้ถ้าเป็นงานเลือกแบบนี้ต้องให้พี่อ้ำเลือกแล้วแหละ
อ่าดีกว่าดีกว่า
นะฮะ ไปลุ้นกันในละครกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่าพี่อ้ำจะเลือกใครนะครับบอกเลยว่าแค่ทีเซอร์ตัวแรกนะพี่อ้ำสวยมาก
สวยจริงๆตะกี้นี้เปิดมาแวบแรกคือพี่อ้ำแบบโอ้โหสะดุดตามากดูสิน่ารัก
แล้วข้อความที่หนูดาวเขียนในสมุด
สวยแบบตะลึงไปเลยสวยกินคนต้องให้นะฮะรวมถึงพี่ติ๊กด้วยพี่ติ๊กแบบล้อหล่อแล้วเราไม่ได้เห็นพี่ติ๊กบนหน้าจอช่อง 7 HD มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้สมใจแล้วนะฮะรวมถึงคุณเข้มหัสวีนี่เขาติดๆนะละครเรื่องนี้เคมีใหม่นะฮะเป็นโอกาสที่ดีมากๆของเข้มด้วยนะที่ได้ร่วมงานกับทั้งพี่อ้ำด้วยพี่ติ๊กด้วยนะครับเดี๋ยวเรามีตัวอย่างแบบเต็มๆมาให้ดูไปดูกันหน่อยครับ
ค่ะ
ถ้าหัวใจเต้นแรงกับใคร แสดงว่าคนนั้นคือคนที่ใช่
เราไม่สามารถหาเหตุผลได้หรอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเพราะอะไร แต่ถ้าเราหาได้เนี่ย แปลว่าเราไม่ได้รักคนนั้นจริงๆ
แล้วข้อความที่หนูดาวเขียนในสมุดเล่มนั้น หนูดาวยังคิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะ
เรื่องความรักของผมไม่ง่ายนะครับ ถ้าลองให้ใจใครแล้ว ผมจะไม่มีวันเปลี่ยนใจครับ
คือบทอ้าก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบ มันไม่ใกล้ตัวกันเลยเนาะอีกคนเป็นชายในฝันเราตั้งแต่เด็ก แต่อีกคนเป็นคนดิบๆที่เราไม่เคยเจอ เลือกไม่ได้เลยว่า ดาราชาจะเลือกอะไร ดาราชาสับสนเลยอ่ะพี่ติ๊กเหรอ กับพี่เข้มใช่ไหมคะ แต่ละคนก็เล่นเป็นตัวของบทนั้นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะดาราชาต้องสวยมากกันเรื่องนี้ก็คืออยู่กับพี่ทรงวัฒน์พี่ติ๊กเนี่ยก็จะดูแบบเป็นเด็กน้อยของเขาอะเนาะอยู่กับวายุเราก็เป็นรุ่นพี่เพราะเราแก่เขาหลายปีเรื่องดูเลยนะคะสนุกพูดจริงว่าสนุกเลย สนุกแบบ เราก็ไม่ค่อยดูละครแนวนี้แบบว่าสนุก
โอ้โหพี่อ้ำ confirm ขนาดนี้นะฮะไม่รอดูได้ยังไงเพราะว่าหัวใจเต้นแรงมากตุบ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 อย่างนี้เลย
ไม่แต่พี่อ้ำน่ารักมากเลยนะแล้วท่าตะกี้นี้ท่าที่แบบจับหัวใจอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
น่ารักตะมูตะมีจังเลยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะลมพัดผ่านดาวเนาะ
ใช่ครับ6 กันยายนนี้เจอกันได้เลยครับ